สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน 2555 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำมีการเปิดตลาดบริเวณ 1,714.09 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง 1,716.51 หลังจากนั้นมีการย่อตัวลงมาทำจุดระดับต่ำสุดถึงบริเวณ 1,674.54 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ มีการปิดตลาดย่อตัวจากวันก่อนหน้าประมาณ 37.73 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ ราคาทองคำถูกกดดันจากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ประกาศโดยกระทรวงแรงงานสหรัฐ โดยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 171,000 ตำแหน่งในเดือนตุลาคม ซึ่งมากกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์คาดการไว้ว่าจะเพิ่มที่ 125,000 ตำแหน่ง กระทรวงพาณิชย์สหรัฐมีการรายงานว่ายอดสั่งซื้อภาคโรงงานประจำเดือนกันยายนพุ่งขึ้นแตะระดับ 4.8% ซึ่งส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้น ทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง การแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์ส่งผลให้ราคาทองคำซึ่งซื้อขายในรูปของดอลลาร์มีราคาสูงขึ้นสำหรับนักลงทุนในต่างประเทศ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ฉุดรั้งราคาทองคำให้ร่วงลงอย่างต่อเนื่อง อย่างไรแล้วราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาค่อนข้างรุนแรง โดยมีการย่อลงมาทำฐานบริเวณ 1,674 ถึง 1,670 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ ในช่วงเช้าของวันจันทร์ราคาทองคำเริ่มมีการดีดตัวในลักษณะของ Technical Rebound ซึ่งหากราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นยังไม่สามารถผ่านโซน 1,684 ถึง 1,692 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ได้ แสดงว่าการแรงดีดตัวหรือแรงซื้อจาก Technical Rebound ยังไม่มากพอ ส่งผลให้ราคาทองคำอาจมีการย่อตัวลงมาทดสอบโซนแนวรับอีกครั้งหนึ่ง สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุน SPDR หรือกองทุนทองคำยังคงมีการถือทองคำณปริมาณเท่าเดิม ที่ระดับ 1,336.301 ตัน ขณะที่กองทุนโลหะเงิน iShares มีการขายโลหะเงินออกมาประมาณ 4.27 ตัน โดยถือโลหะเงินณระดับ 9,943.01 ตัน ภาพรวมการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่น โลหะเงินปิดตัวในแดนลบ โดยลบจากวันก่อนหน้าประมาณ 1.45 เหรียญ ปิดตลาดไปณระดับ 30.78 ตลาดน้ำมันไนเม็กย่อตัวลงมา 2.23 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปิดตลาดไปณระดับ 84.86 สกุลเงินยูโรมีการอ่อนค่าลงประมาณ 0.012 ปิดตลาดไปณระดับ 1.2821 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์แข็งค่าขึ้นประมาณ 0.566 ปิดตลาดไปที่ระดับ 13 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ กระทรวงแรงงานสหรัฐเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเพิ่มขึ้นเกินคาด 171,000 ตำแหน่งในเดือนตุลาคม ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์ที่ได้รับการสำรวจจากรอยเตอร์มีการคาดการณ์ก่อนนี้ว่าตัวเลขจะมีการเพิ่มขึ้นเพียง 125,000 ตำแหน่ง หลังจากเพิ่มขึ้น 148,000 ตำแหน่งในเดือนกันยายน ส่วนอัตราการว่างงานขยับขึ้นสู่ระดับ 7.9% ในเดือนตุลาคม เพิ่มจากระดับ 7.8% ในเดือนกันยายน ตัวเลขดังกล่าวถือเป็นข่าวดีของประธานาธิบดีบารักโอบามา ขณะที่เขากำลังรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเป็นสมัยที่สอง การจ้างงานนอกภาคเอกชนเพิ่มขึ้นก่อนหน้านี้ที่ระดับ 184,000 ตำแหน่งในเดือนตุลาคม จากระดับ 128,000 ตำแหน่งในเดือนกันยายน ขณะที่กระทรวงแรงงานสหรัฐยังได้ทบทวนตัวเลขการจ้างงานในเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายน โดยปรับเพิ่มขึ้น 84,000 ตำแหน่ง จากที่มีการรายงานไว้ก่อนหน้านี้ ขณะที่นักลงทุนในตลาดทองคำควรจับตาการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่จะมีการเกิดขึ้นในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ โดยรอยเตอร์มีการเปิดเผยผลสำรวจล่าสุดระบุว่านักลงทุนทั่วโลกได้ปรับเพิ่มสัดส่วนการถือครองหุ้นในพอร์ตการลงทุนแตะระดับสูงสุดในรอบ 6 เดือนในเดือนตุลาคม แม้ตลาดหุ้นทั่วโลกอยู่ในภาวะที่ไม่มั่นคง ขณะที่ลดการถือครองเงินสดสู่ระดับต่ำนับตั้งแต่เดือนกันยายน กองทุนที่ตอบโพลครั้งนี้ยังคงมีความเห็นก้ำกึ่งต่อประเด็นที่ว่าชัยชนะของประธานาธิบดีบารักโอบามาในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจะส่งผลดีมากกว่ากันต่อราคาสินทรัพย์ในตลาดโลก กองทุนบางแห่งก็ระบุว่าตลาดหุ้นสหรัฐมักจะทำระดับได้ดีหลังจากการเลือกตั้ง ไม่ว่าการเลือกตั้งจะออกมาเป็นเช่นใด ประกอบกับนักลงทุนในตลาดทองคำยังคงให้ความสนใจในภาวะ Fiscal Cliff หรือภาวะที่มาตรการปรับขึ้นภาษีและปรับลดงบประมาณรายจ่ายขนาดใหญ่ของรัฐบาลสหรัฐ จะเริ่มบังคับใช้ในต้นปีหน้า หากสภาคองเกรสไม่ดำเนินการแก้ไขในส่วนของมาตรการดังกล่าว ซึ่งภาวะการกังวลในส่วนของมาตรการ Fiscal Cliff ยังเป็นปัจจัยหนุนในตลาดทองคำ ขณะที่วันนี้จะมีการประชุมรัฐมนตรีคลังจากประเทศสมาชิก กลุ่ม G20 ที่จะมีการประชุมในเมืองเม็กซิโกซิตี้ โดยกลุ่ม G20 จะประกอบไปด้วยสหรัฐ สหภาพยุโรป อาร์เจนตินา ออสเตรเลีย บราซิล แคนาดา จีน ฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี ญี่ปุ่น และอีกหลายประเทศ เป็นกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมรวมทั้งหมด 20 ประเทศ สำนักข่าวเกียวโดคาดการณ์ว่าการประชุมของกลุ่ม G20 จะหารือกันเกี่ยวกับความร่วมมือทางด้านนโยบายเพื่อกระตุ้นการขยายตัวของเศรษฐกิจทั่วโลก รวมทั้งการหารือเกี่ยวกับวิกฤตหนี้สาธารณะของยูโรโซน และความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบายการคลังของสหรัฐ ซึ่งปัญหาเหล่านี้กำลังส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของเศรษฐกิจโลก แต่อย่างไรก็ตาม คาดว่าที่ประชุมจะยังไม่มีการทำการตกลงเงื่อนไขสำคัญๆ เนื่องจากสมาชิกหลักๆของกลุ่ม G20 จะไม่ได้เข้าร่วมประชุมในเมืองเม็กซิโกซิตี้ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในวันอังคาร และการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนในวันพฤหัสนี้ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับสำหรับวันนี้โดยให้แนวรับแรกในโซน 1,670 แนวรับถัดไป 1,664 แนวรับสุดท้าย 1,653 แนวต้านประเมินไว้โซน 1,684 แนวต้านถัดไป 1,692 และแนวต้านสุดท้าย 1,700 สำหรับกลยุทธ์การลงทุนยังคงเน้นการขายทองคำออกมาหากราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาไม่ผ่านโซนแนวต้านบริเวณ 1,684 ถึง 1,692 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับนักลงทุนที่จะเก็งกำไรฝั่งซื้อนั้น ยังคงเน้นการลงทุนระยะสั้น โดยยังคงจับตาบริเวณจุดต่ำสุดและโซนแนวรับ 1,670 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากราคาทองคำยังไม่สามารถยืนเหนือโซนแนวรับดังกล่าว หรือยังมีการสร้างจุดต่ำสุดใหม่ นักลงทุนอาจจะมีการชะลอการเก็งกำไรฝั่งซื้อออกไปก่อน สำหรับนักลงทุนที่มีการถือครองทองคำไว้ ควรมีการตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ในใจ พร้อมกับการบริหารความเสี่ยง และบริหารเงินลงทุนอย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ